ที่แรกนะ ที่แรกนั้น หลวงปู่มาอยู่บ้านบ้านม่วง บ้านม่วงตำบลป่าปากแต่ก่อน บ้านม่วงนี่เขาตาย สมัยนั้นเขาตายกันเป็นสี่สิบห้าสิบคนตายพิดาษ พอตายแล้วก็ไม่มีพระ มาทำบุญเขาไปนิมนต์เอาหลวงปู่ที่อำเภอนาแกมาหลวงปู่เขาอยู่บ้านนั้น มาก็ มาพาเขาทำบุญแก่เข้าพวกตาย แล้วก็กลับไปเที่ยวไปเที่ยวมาเข้าไปเมืองก็ผ่านมาตรงนี้ มาเห็นสถานที่นี้ เห็นว่ามันเป็นที่กว้างขวาง กว้างขวางพอสมควร แล้วก็ต่อมาก็แต่งลูกศิษย์คนหนึ่ง ให้มาจำพรรษาอยู่บ้านนี้บ้านหนองหอนี่ ให้คนนี้มาจำพรรษาอยู่นี่ คนนั้นชื่อว่ายาก มาจำพรรษาอยู่นี่ก็ให้มาดูบริเวณนี้ ให้เขาดูให้หมดเมื่อเขาดูแล้ว ให้เขาไปบอกทางบ้าน เขาดูแล้วเขาก็เลยไปบอกว่า กว้างขวางอยู่อาจารย์ว่ากว้างขวางอยู่ ถ้าหากว่าญาติโยม จะไปอยู่ ก็อาจจะพอว่า หลวงปู่ก็เลยเดิน เดินมานั่ง มานั่งดู มาดู ราวป่ามาดูห้วยหนองตะกบ มาดูแล้วแต่ห้วยน้ำนี่ มีห้วยอันนี้มีน้ำแห่งเดียว น้ำกายนั้นแห้งไปหมด ทั้งนี้ก็ไม่มี แต่ว่าคิดว่า ถ้ามีห้วยนะ เราสามารถอยู่ได้ คิดในใจ แล้วก็มาดูต้นไม้ต้นไม้นี่มันอยู่ได้มันไม่ตายฤดูแล้งมันก็อาศัยน้ำเหมือนกัน ถ้ามันมีน้ำมันก็อยู่ไม่ได้ ต้องมีน้ำแต่เราก็เลยตัดสินใจเอาโยมมาดู พอโยมมาดูเห็นว่าชอบใจ ตกลงเอากันมาอยู่ ก็เลยมาอยู่เมื่อมาอยู่แล้วเขาก็ผูกมัดทีนี้ เขาต้องให้หลวงปู่อยู่ด้วย ถ้าหลวงปู่จะไปที่อื่นเขาก็อยู่ไม่ได้ หลวงปู่ก็เลยพาเขาอยู่ เอโกธัมโมพหุกโล ธรรมหมวดหนึ่ง เป็นอุปการะของธรรมทั้งหลาย จำนวนธรรมแปดหมื่นสี่ธรรมพระมขันธ์ ที่พระองค์ตรัสเทศแล้ว ก็รวมอยู่ในธรรมหมวดนี้ ธรรมหมวดที่เรียกว่า ความไม่ประมาท หนึ่งเป็นผู้มีสติ ระลึกก่อนพูดก่อนคิดก่อนทำ ก่อนไปก่อนมา อิริยาบถนี้ทุกอิริยาบถจะต้องใส่สติเดินหน้าก่อน สัมปชัญญะคือตัวปัญญาเป็นผู้รู้ตาม คิดอย่างนี้ถูก คิดอย่างนี้ผิด คิดอย่างนี้ไม่ดี คิดอย่างนี้ดี ปัญญาเป็นเครื่องเตือน จิตของเรานี่มีหน้าที่ในการคิด ดีก็คิดชั่วก็คิด ใกล้ก็คิดไกลก็คิด อดีตอนาคตคิดหมด แต่ว่าความคิดนั้น จิตเองรับรองไม่ได้ว่าคิดถูกหรือผิด ตัวที่รับรองก็คือตัวปัญญา ตัวสติปัญญา บอกว่าจิตคิดอย่างนี้ไม่ถูกนะ ถ้าทำอย่างนี้ทางกายกายก็เดือดร้อน อยู่ในสังคมไหนสังคมนั้นก็เดือดร้อนทั้งหมด ตัวเองก็เดือดร้อนสังคมก็เดือดร้อน ถ้าพูดอย่างนี้ก็ผิด ทำให้สังคมเดือดร้อนแตกร้าวสามัคคี ถ้าคิดอย่างนี้ถูกพูดอย่างนี้ถูก อันนี้สติเตือนปัญญาเตือน จิตถึงจะรู้ได้โอ้คิดอย่างนี้มันถูกมันผิด เริ่มแรก หลวงปู่มาอยู่นี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหกเริ่มสร้าง เริ่มสร้างนี่โดยไม่มีตังนะอาศัยกำลัง คนเอาหินแม่ลังลูกลังเอามารวมกัน แล้วก็เอาเอาดินทรายอะไรขอรพสเข้ามาช่วยเอามาโกยใส่พอมันเต็มสูงห้าเมตรแต่สาธารณนะ สูงห้าเมตร กว้าง สามสิบสอง ยาว ก็เท่าเดิม จ้ะ แล้วทีนี้พอได้อันดับแล้ว วางศิลาฤกษ์ ตอนวางศิลาฤกษ์นี่เอาเจ้าคณะจังหวัด กับผู้ว่าราชการจังหวัด มาวางศิลาฤกษ์ พอวางเสร็จวางไว้นั่นอีกหนึ่งปีก่อนยังไม่ได้ทำ ต่อมา สองพันห้าร้อย สิบห้า ลงมือ ลงมือสร้างพระธาตุ ธาตุองค์เล็กก่อน พอสร้างองค์เล็กขึ้นมาแล้ว ทำด้วยหินหินลูกรังทั้งหมด รูปแบบมันยังพระพนม มาที่นี่พอเสร็จองค์นั้นแล้ว พระบรมสารีริกธาตุยังไม่ได้บรรจุ จะมาเสริมมาทำให้สวยงามขึ้น เขาพอดีไปขุดลงไปเอาสร้างเขามาทำจะวางรากฐานเด่นวางซีเมนต์วางรากรอบ เขาก็ขุดล้อไป พอไปโจตรงกลาง โจลงไปแล้ว ลึกประมาณหนึ่งเมตร งูโผล่ขึ้นมา เออจากหลุมนะโผล่ขึ้นมา ขนาดหัว เออขนาดนี้ โผล่ขึ้นมาแผ่ไม่เบี้ยว ตัวหนึ่งตัวที่สองขึ้นมาอีก ขึ้นมาเกาะกันขึ้นมาแผ่ไม่เบี้ยอีกตัวที่สามขึ้นมา เกาะกันขึ้นแผ่ไม่เบี้ยขึ้นมาถึงห้าตัวแผ่ไม่เบี้ยทั้งหมด ลูกลูกน้องของช่างเขาจะตีงู ช่างก็บอกไม่ต้องตีไม่ต้องตีอันนี้อาจจะเป็นเจ้าที่วะ อาจจะเป็นเจ้าที่เขาก็เลยมาหาหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยบอกเอออย่าไปตีนะ บอกนะ บอกว่าเรามานี่ไม่ได้มาทำลาย คือมาปรับปรุงแก้ไขให้สวยขึ้น ไม่ได้มาทำลายอะไรถ้าเจ้าที่ก็ขอให้เลื่อนไปเสียจะได้ทำงานต่อ เขาก็เลยพูดอย่างนี้ มั่วนั่นก็เลื่อยนี่ นี่ไปหมด ทั้งห้าตัว พอหายไปแล้วไม่เห็นไปที่ไหนไม่ทราบ ต่อมาสร้างพระธาตุเสร็จมาเนี่ย พอพระธาตุเสร็จแล้ว เขาก็ทำนาค ทำนาคบันไดนะ นาคแรกนี่สามหัวบันไดแรก สามหัวมันเสร็จแล้วเพียงแต่เขาจะมาทำสะเก็ดให้มันดี หลวงปู่เขาบอกว่าเราทำสามหัวนี่ ยังไม่พอนะช่าง บันไดขั้น ที่สอง ข้างหัวท่านที่สองต้องทำห้าหัวนะ ถ้าห้าหัวแล้วไม่เป็นไรหรอก ก็เลยทำห้าหัวเนี่ยนะอันนี้ประวัติ ในโอกาสนี้ ได้ถือโอกาสมาพบปะหลวงปู่ ได้สนทนาปราศัย ในนิดหน่อยพอเป็นแนวความคิด มันนี่ กิจการงานทุกอย่าง ที่เราทำ จะเป็นงานอะไรก็ตาม งานทางโลกทางธรรม อันเป็นอาชีพที่เราจะพึงทำนั้น จะต้องประกอบไปด้วยหลัก หลักธรรมอันหนึ่ง เป็นกำลังในการทำงาน หนึ่ง ฉันทะ คือความพอใจ ยินดี รักใคร่ ในงานที่เราทำอยู่ เราทำงานอะไรให้พอใจอันนั้น ในท้ายที่สุดดี ขอญาติโยมทั่วประเทศ ประชาชนชาวไทยทั้งหลายตลอดประชาชนในแผ่นดินนี้จงมีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภาละอยู่ดีกินดีมีความสุขตลอดทุกท่านทุกท่านเถิด